สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนรุจาเอียดล้วน นิสิตจิตวิทยาปีสองนะคะ รหัส หกหกสองสี่หนึ่งสองเจ็ดแปด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของบทความนะคะ สุขภาพจิตที่สนใจนะคะ ก็คือเทคนิคการนอนหลับสบายค่ะ ไปดูกันเลย มาดูกันเลยนะคะ วิธีการง่ายๆที่จะทำให้คุณนอนหลับสบายนะคะนำเสนอโดยนางสาวนรุจาเอียดล้วนค่ะ เกริ่นนำก่อนเลยนะคะ การนอนหลับอย่างมีคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกๆคนปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นกับตนเองนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะการนอนไม่หลับค่ะ สาเหตุนะคะ มี หนึ่งนะคะ ความเครียดและความวิตกกังวลค่ะ สอง ภาวะซึมเศร้า สาม พฤติกรรมการนอน สี่ พฤติกรรมการทานรวมถึงอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ห้า ปัญหาสุขภาพ หก การใช้ยาและสารเคมี เจ็ด การเปลี่ยนแปลงนาฬิกาชีวิต แปด สิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการนอนนะคะ เก้า ภาวะชราภาพค่ะ สถิติระบาดวิทยานะคะ ทั่วโลกนะคะ มีประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของประชากรทั่วโลกที่ประสบปัญหานอนไม่หลับนะคะ ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การวินิจฉัยที่ใช้ด้วยนะคะ ในกลุ่มอายุปัญหานอนไม่หลับนะคะ มักพบมากในผู้สูงอายุค่ะ ในเพศนะคะ ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาการนอนไม่หลับมากกว่าผู้ชายค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวัยหมดประจำเดือนนะคะ ในกลุ่มโรคนะคะ ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต เช่น ภาวะซึมเศร้า ภาวะวิตกกังวล มีแนวโน้มที่จะนอนไม่หลับมากกว่าคนทั่วไปค่ะ ผลกระทบของการนอนไม่หลับกันบ้างนะคะ ด้านสุขภาพจิตนะคะ การนอนไม่หลับเรื้อรัง มีความสัมพันธ์กับภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพกาย การนอนไม่หลับสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และปัญหาที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันได้ค่ะ ผลต่อการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ การนอนไม่หลับเกิดปัญหาด้านสมาธิ ความจำ และการตัดสินใจ รวมถึงลดประสิทธิภาพในการทำงานด้วยค่ะ เทคนิคที่จะส่งเสริมในการนอนหลับนะคะ หนึ่งเลยคือการปรับทัศนคติค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เช่น จำกัดระยะเวลาการนอนนะคะ ถ้าภายใน สิบห้า นาทีไม่สามารถนอนหลับได้ ให้ลุกไปห้องอื่น ทำกิจกรรมอื่น และกลับมาที่เตียงเฉพาะตอนที่ง่วงเท่านั้นค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ พยายามลดความเครียดและความวิตกกังวลค่ะ เนื่องจากความเครียดนะคะ จะทำให้สมองหลั่งสารโดพามีน ร่างกายจะอยู่ในสภาวะตื่นตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ได้รู้เทคนิคที่จะทำให้นอนหลับได้อย่างสบายแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ เทคนิคต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นเทคนิคที่จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างสบายค่ะ ทั้งนี้ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการฝึกพฤติกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ หากเกิดอาการนอนไม่หลับอย่างรุนแรง ขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือจิตแพทย์นะคะ เพื่อดำเนินการรักษาอย่างเข้มข้นในขั้นตอนถัดไปค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่าน โดยเฉพาะผู้ที่ประสบปัญหาด้านการนอนไม่หลับค่ะ ขอบคุณมากนะคะ